มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง พบกับทิดโยคนซื่อจนเซ่อนะครับ วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยว เพิ่มเติมคือก๋วยเตี๋ยวตับนะครับ ก๋วยเตี๋ยวตับ บำรุงกระดูก บำรุงแคลเซียมด้วยตับนะครับ ไร้ไขมันนะครับ วันนี้ก็มาครับ มาครับ มาครับ ไม่ได้กินดีอะไรมากมาย นานๆ กินนะครับ คุณผู้ชม ดีแม่ค้าใจดีก็แถมไข่มาให้นะครับ แถมไข่มาให้สองแก่น ก็เลยใส่เข้าไปนะครับ ก็มาครับ มาครับ วันนี้เรามากินเส้นกันกับทิดโยคนซื่อจนเซ่อนะครับ นานๆ กินสักทีนะครับ มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้องมากินแนวๆ แซ่บๆ นัวๆ ลำๆ อาหารอร่อยๆ บ้านเรานะครับ